สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอากาศร้อนระอุเลยนะคะ วันนี้ เรามาดูน้องมงคล ทานอ้อยนะคะ อ้อย ดูว่าเขาจะทานเองได้ไหมไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาอ้อยเลยนะคะเอาอ้อยเลยเอาอ้อย ให้น้องช้างเลยนะคะ นี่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 อ้อยนี่อ้อย ลำใหญ่ๆลำโตๆเลย สองแม่ลูกทานอ้อยนะคะ มงคลของเรากินใบก่อนเลย กินใบก่อนเลย เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว ไปดูใกล้ๆกันดีกว่า เสียงเคี้ยวอ้อยทำไมดังจังเลย เสียงเคี้ยวอ้อยทำไมดังจังเลย ดูแม่กวางโอ้ย เอ้ย มงคลของเราเลือกเอาใบนะคะ เลือกเอาใบ ส่วนแม่กวาวกิน ลำอ้อย อ๋อนึกว่าจะกินไม่เป็น กินลำไม่เป็น มงคลเอาลำมาแล้ว เอาลำมาแล้ว ลำอ้อยมาแล้ว เคี้ยวเหล็กเลยเหรอลูก เคี้ยวได้เหรอ เคี้ยวได้เหรอ คอยดูนะคะ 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 กัดกัด โอ้ยฟัน เฮ้ย สังเกตดูขานะคะ สังเกตดูขา ไขว่ห้างกินด้วย มีความสุขจังเนาะน้องมงคล โอ้ดูไม่กว่าร้อน ดูไม่กว่าร้อน เดี๋ยวเราไปดูน้องช้างเล่นน้ำต่อกันเลยค่ะ ไปเลย ตอนนี้น้องช้างก็ลงเล่นน้ำแล้วนะจ๊ะ เมตตานะคะ เมตตา เก่งขึ้นมากแล้วเมตตา มาดูแม่กวาวกับน้องมงคล เอ้ยมงคลลงไปแล้วมงคลลงไปแล้ว มงคลลงไปแล้ว น้องเมตตา แม่กวาวพามงคลลงไปลึกๆนู่นแล้วนู่น
แบบโอ้รถแรกแจกของเป็นวันแรกนะ
ดูเลยค่ะ
FC ทายถูกหนึ่งท่านก็จะได้เงินเป็น2,500นะเชือกละ2ตะกร้าท่านละ2ตะกร้าโอ้ยมีบนเนาะมีแต่วังทะลุนี่แหละ มงคลทองกวาวนะลงไปแล้วเมื่อวาน ลงไปลึกจนต้องแบบร้องขอความช่วยเหลือจากแม่ทองกวาว
หายแล้วมงคลหายแล้ว
ท่านที่เข้ามารับชมอยู่ขณะนี้นะ
มงคลหายแล้ว ดูดูดู ดูความเก่งของมงคลนะคะ เก่งขึ้นทุกวัน
เมตตาสาวไฮโซกับแปงหายไปไหนล่ะ
เฮ้ยดูแม่กวาวกับมงคลนะคะแม่กวาวกับมงคล ดูมงคลดำผุดดำว่ายนะคะ
นะ หน้าวุ้นนะสองตะกร้าเชือกไหน ได้ทานเป็นเชือกแรกแล้วก็ไม่ให้ทีท่านไหนไม่มีใครถูกบ้างนะของรางวัลเรามีเยอะนะวันนี้ อาหาร มาน้องเหมยมาแล้วน้องเหมย
เอออย่าเล่น
น้องเหมย
เดี๋ยวจ้างเหยียบแต่
น้องเหมยนะอ่ะมาดูน้องเหมยนี่
ท่าทางจะเย็นสบายนะคะท่าทางจะเย็นสบายมากเลย
นอนสบายใจแบบนี้มาเป็นวันที่3แล้วก่อนหน้านี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนมานะไม่รู้ว่าเธอได้ทำแบบนี้หรือเปล่า นี่เป็นความสุขของน้องเหมยนะเด็กหญิงเหมยเหมย น้องเด็กหญิงสายสุขนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ